สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆ ที่ลูกค้านำ ISUZU DMAX ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะครับ มาติดเป็นผ้าใบคลุมกระบะ ตรงรุ่นเข้ารูปตัวนี้จะเป็นตัวของ สี่ ประตู เบื้องต้นนะครับ ตัวนี้ต้องถอดลงมาเพื่อจะติดตั้งนะครับ เพราะว่าเราต้องยึดน็อตตรงนี้ เวลาเราขับเร็วๆนะครับ หรือเราพับเก็บเนี่ย มันจะได้ไม่มีปัญหานะครับ หรือมันจะได้ไม่หลุดง่ายนั่นเอง อันนี้สำคัญมากๆ สองนะครับ ก็คือเราใช้การยึดน็อตพื้นฐานนะครับ กับตัว liner ตัวนี้จะเป็นน็อตสั้นแค่นี้ จะไม่ทำให้โดนตัวสีรถนะครับ อันนี้คือปิดเต็มรูปแบบเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของนะครับ แบบนี้เลย ประมาณนี้ ตรงๆก็จะอยู่ในลักษณะนี้ เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูหน่อยครับ พับให้ดูหน่อย เดี๋ยวพี่เขาพับให้ดูนะครับ สาธิตการใช้งานเบื้องต้นเนาะ ตัวนี้ก็ดึงอย่างนี้ได้เลยนะครับ กาวตอนนี้มันเพิ่งติดใหม่ มันจะเหนียวนิดนึง เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ มันจะเป็นตัวกิ๊บล็อกนะ นี่พี่เขาพับเก็บให้ ม้วนได้เลย ข้างในมีคานนะครับ ช่วยในการเก็บได้ ถ้าสองคนนี้ก็จะสบายและเร็วมากๆเลยนะ ถ้าใช้คนเดียวก็อาจจะใช้เวลาหน่อย นะครับ ในการเก็บ เดี๋ยวผมช่วยพี่เขานิดหนึ่ง แบบนี้ นะครับ แล้วมันจะมีตัวล็อก แบบนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ล็อกได้เลย ในการเก็บนะครับ ทำให้เวลาเราเปิดเนี่ยมันไม่ปลิว แต่ถ้าถามว่าเปิดกับปิดอะไรดีกว่ากัน เบื้องต้นนะครับ ผมแนะนำให้ปิด เพราะว่า ในกรณีที่เราใช้งานนะครับ ถ้ามันตึงอยู่เนี่ย มันทนกว่า สอง คือ การที่ลมมันไม่หวนในกระบะนะครับ ลดการกินน้ำมันได้ อันนี้นะครับ มีงานวิจัยออกมาแล้ว การติดตั้งก็ประมาณนี้เลย นี่ ข้างๆก็จะมีการ เจาะ ยึดน็อตนะครับ ตามจุดต่างๆ เพื่อความแน่นหนาเนาะ แต่ย้ำนะครับว่ายังไงก็ตามแนะนำให้ยก liner ลงมา และยึดน็อตข้างใน เพื่อทำให้มันทนมากที่สุดเท่าที่จะทนได้นะครับ ยังไงขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับ ชมครับ แล้วก็ ติดต่อร้านธวัชชัยนะครับ หรือโทรเบอร์ ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้กันน้ำได้ดีมากๆ เหมาะกับใครหลายๆ คนที่กำลังอยู่ในหน้าฝนนะครับ